สวัสดีครับพบกับบ่าวเพชรคือเก่าครับพี่น้อง วันนี้บ่าวเพชรได้ของแซ่บมา มาเฮ็ดสู่พี่น้องกิน ที่มา ย่ำปลากระป๋องโอ้ได้เอิ้นย่ำแบบขัวปลากระป๋องพี่น้อง ขั่วสูตรบ่าวเพชร สูตรมั่วๆสูตรขี้เดา ซอยผักก่อน อันดับแรกจวดนี่ เอารากมันออกก่อน จวด เรียกเอา หอมป้อม คอยเนี่ยเป็นคนมากินหอมป้อมกันเด้อพี่น้องเด้อ ไม่ยั้งบัดดิ ไม่ยั้งไม่ยั้งไม่ยั้ง วิลลี่มาเบิ่งน้องนู้นเป็นหยังรู้ล่ะ เรียกร้องความสนใจอะไร อืม
เป็นอะไร
อืม
เป็นอะไรคะ
โอ้เปิดฝาบ่ได้บ่ อืม อืม ซอยไปเราพี่น้องใส่ทำไรก็ยังว่ากัน โอ้ยซอยไปนี่ก็คือปลาต้าน มันของแท้ไปแล้วเนาะ ลาบงัวไปพี่น้องเลย ซอยไปนี่ก็คือหอดรวด อืม ซอยนี่คือหอด ตลาดอย่างเดียว พริกสด ล้าง มิดกวนออก ปลากระป๋องสองป๋องสามป๋องใส่ประมาณในกาเอาพี่น้อง ใส่พริกเข้าไป แต่ว่ากันเราบ่ได้ใส่เป็นนั่นเป็นแจ่วผงแจ่วผงน่ะมันสีนั่นอันนี้ใส่นี่เข้าไปครับกันเราบ่กินถึงมันก็บ่เผ็ดผู้ใดบ่กินเผ็ด มันดีตรงนี้ ประดับความงาม แต่ผู้ใดบ่ได้กินครับ บ่ต้องจ้ำมันนะนะอันนี้ อืม เปิด อืมโอเค ต้องให้น้ำมันลงให้หมดเลยพี่น้องใต้หน่อยเขามาเก็นทีเลยพี่น้อง ครับเดี๋ยว ใต้หน่อยเนาะ อืม สมัยตะกี้ตอนก็เป็นเด็กน้อยเนี่ยปลาปองไม่ได้เปิดแบบนี้ซ้ำ ยังใส่มีดงัดเขาได้ตะกี้นะ สมัยสมัยจะเล่นกันมาเนี่ย โอ้ แน่น สองปองมากินเมื่อเมื่อไรพี่น้องน้ำหลานสองคน ชิมน้ำก่อน สุดยอด ใส่เข้าไปเลย ที่เราหั่นไว้เรียบร้อย พริกใส่เข้าไป โอ้ ต้องรีบจับเลยพี่น้องเดี๋ยวมือจะออกห่อน บีบมะนาว สุดยอดของบ่าวเพชรเห็ดร้านข่อยนี่แซ่บอย่างเดียว แป้งนัวขาดไม่ได้ งูหน่อยพี่น้อง ห่วย เออ เบอร์เห็ดปานปลาแดก <laughs> พี่น้องบอกวิธีขอน้ำปลา ก็เดี๋ยวเค็มมันขึ้นไม่ได้ โอเค ลงมาจากไหนเนาะ โอ้ตรงนี้นี่เอง ปิดหน้าต่างนี้ไว้ มันคั่วนะพี่น้องนะใส่เข้าไปเลย หัวพ่อมันห้อนมันแห้ง ทิ้งพี่น้อง ว่าต้องใช้น้ำมันมีน้ำมันอยู่แล้ว ใส่ไฟเข้าไปแล้วยิ่งหอม คั่วแบบจริงๆแล้วมันจะสุกมากแล้วล่ะ แต่แบบ มันน้ำมาดาดไฟไว้นี่มันแห้งแซ่บพี่น้องเลย คั่วปลากระป๋อง อืม อืม สุดยอดมาก กินข้าวเจ้าก็แซ่บเลยพี่น้องเด้อ ขวดเอาน้ำมัน โอเค ไปพี่น้องไปกินกันเน่าดีคร
สวัสัดีจ้า
บ เอกินไหมลูกกินไหม กินไหมไม่เผ็ดนะ อ่ะพ่อลองให้ดู
ไป
เอานี่เนาะ
สิบวูบวูบอ่ะ
No.
ไม่กินเหรอ
เอาพี่น้องมา กินนิดเดียว
นี่
นี่
อะไร อืม
นะ คุณนะ
อืม
เอ๊ะ
ทะเลาะอย่างเด็ดมือถือ
มันบอก
เฮ้ย
เอาชอบเอาใจมันบอก
อืม เออ อย่างเล่นนี่ร้องแค่สิบนาที
เอ๊ะ
ย่อไฟพอไป
ไม่ไม่ได้
เอ๊ะสีส้ม
อืม
สีส้ม สีส้ม
ลองเห็ดไฟผู้ไข่หรอ อืม อ่า
ลงอ่ะ
อืมอืมตีรถนี่ดิอืมเอาไม่รู้ไหม
สีส้ม
ไอ้สีส้มมันไม่สีขาว
อืม
สีส้ม
เฮ็ดสีส้มมันนั่นดิปรับที่ตัวล่างชุดลูกละ ตัวล่างชุด
สีส้ม
แต่เอ็มนี่บอก
เออ นั่นโอเค อืม
สีส้ม
อืมพี่น้องโอ้ยกล้วยมาแล้ว ปลากล้องสั้นมาแล้ว
แผ่นดินแผ่นแผ่นดินไหว
อืมกินแล้วเอ้ากินแล้วเดียว มาแล้วพี่น้อง
สีส้ม
อืม
อืม
อืม ไอ้เราเปิดไฟใส่มันจะแต่แก่งอย่างเงี้ยมันดูหลายจะเห็นกันไหมตาย อืม
อันนั้นข้างหน้าก็สีแดงตั้งละ
อืม อัน เดี๋ยวนี้มันถ่วงนะ สามตัวรู้ละสามตัวกินเรา เพิ่นอยากได้ไฟสีสด อืม ก็น่ะเปิดไฟสีขาว อืม อืม เนี่ยเนี่ย
ห้าม
อืม แซ่บบ่แบบ ยำปลาปองมันแบบแซ่บ
แซ่บแห้ง
อืมแซ่บไหมยังไม่เอา เอา ผู้เฮ็ดไฟแสงสีก็เฮ็ดไปเลยพี่น้องทางเพิ่น อืมอืมเป็นดับของบุข่อยเลย
เออเนื้อเนื้อเออ
น้ำมันครับ
พี่ชื่อ อะไรนะ เออ
ผมยัง
ยังอยู่
อืม อืม อ้วน
เอากัดลูกโดดเจ้าเฮ็ดขนาดเลย
มีความสุขอืม อืม
กัดลูกโดดเฮ็ดเลย
<laughs> น่าจะบอกว่า
บาทเดียว
เออสำหรับผู้ใดบากินเผ็ดกัดเอาน้องโอ้ยกวนมุกไข่ไหล เย่เพิ่นพาไปนั่นละเพิ่นอิ่มเรานี่ดี อืม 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 นี่น่าป้ากินนั่นก็กินได้เมื่อรับคนกินไง แบบอย่างเดียว อืม บอกครับน้องสาว ไว้ก็กินข้าวหลายนะพี่น้องเนี่ยอ้วน ทั้งอ้วนทั้งกินข้าวแซ่บ อืม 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 นี่ว่าเขาใส่ลูกโดดเจ้าลูกหนึ่งบ้าหัวเสียบเลย อืมอิ่มหมดพี่น้อง ไว้เจอใหม่คลิปหน้าครับ อืม